นี่คือทีวี Sony สี่ เค นะฮะ รุ่นใหม่เป็นเกรด Mid End แต่จัดเต็มด้านสเปคไม่ว่าจะเป็น Android TV Dolby Vision และ Dolby Atmos สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ได้ตัวจริงมาแล้วครับ นี่เลยนะฮะ Sony 55X8000H นี่ตัว H นะฮะ บ่งบอกถึงซีรีส์ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเค มันเป็นเกรด Mid End นะ แต่ถือว่าจัดเต็มด้านสเปคเนี่ย ถือว่าสูสีดูดีกับรุ่นพี่อย่าง X8500G ในปีที่ผ่านมาเลย เอาล่ะ มาดูดีไซน์กันก่อน ตัวกรอบทีวีนะครับ เป็นสีดำลักษณะนี้ไม่หนาไม่บางนะ มีโลโก้ Sony ผนึกอยู่ตรงกลาง กรอบสี่เหลี่ยมใสๆแบบนี้นะฮะ เป็นขีดเนี่ย นี่คือ light sensor นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดระดับแสงภายในห้องนะ เพื่อปรับภาพของทีวีเนี่ยให้สว่างหรือว่ามืดเนี่ยสอดรับกับสภาพแสงภายในห้องครับ ส่วนขาตั้งเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ เรียกว่าเป็น blade design นี่ถือว่า slim เลยนะครับ คล้ายๆกับใบมีด แล้วก็มียางรองกันลื่นสีดำนะฮะอยู่ด้านล่างด้วย พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ฝาหลังเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไม่มีรูหรือร่องอะไรเลยนะครับ เขาดีไซน์เรียบๆแบบนี้เนี่ยเพื่อกันฝุ่นเข้า ตรงมุมตรงนี้มีโลโก้บราเวียผนึกอยู่ไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองลอกสติกเกอร์ให้ดู โอ้ เท่ๆแบบนี้เลย มาดูช่องต่อกันบ้างครับ นี่มันมารวมกันอยู่ที่ด้านข้างทั้งหมดแล้วนะฮะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้สี่ช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง Optical Out นี่เป็นสายเสียงนะครับ ช่องต่อหูฟังแบบแจ็ค สามจุดห้า ช่องต่อ เอ วี แต่ต้องใช้อะแดปเตอร์ ช่องต่อสายแลน ช่องต่อดิจิตอลทีวี มีสติกเกอร์ตราครุฑของกสทช.กำกับไว้ด้วย ที่สำคัญรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายด้วยครับ รีโมทคอนโทรลนี่ให้แบบดีไซน์ใหม่หมดจดมานะครับ ดีไซน์สวยขึ้น slim บางลงนะฮะ ถือถนัดมือมากยิ่งขึ้น มันใช้สัญญาณบลูทูธในการเชื่อมต่อกับตัวทีวีครับ ทำให้การควบคุมเนี่ยควบคุมได้แม่นยำ แล้วก็ได้ระยะทางที่ไกลยิ่งขึ้นครับ สเปคด้านภาพตัวนี้เป็นจอ LED ความละเอียดแบบ สี่ เค ครับ ใช้จอชนิดใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Plane to Line Switching คือจริงๆเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยแทบเหมือนจอ ไอ พี เอส เดิมเลยนะครับ จะต่างกันที่โครงสร้างของเม็ดพิกเซลสักเล็กน้อย และจุดเด่นเนี่ยคือได้เหมือนกันเลยคือมุมมองการรับชมที่กว้างครับ ใช้ชิปประมวลผลนะฮะ เอ็กซ์ วัน Engine นี่พร้อมเทคโนโลยี Triluminos นะครับเปรียบเสมือนมี quantum dot นั่นแหละ ที่ช่วย boost up แสงสีเนี่ยของแม่สีทั้ง สาม สี ให้มีความสดอิ่มแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้น และรองรับ เอช ดี อาร์ ขั้นท็อปสูงสุดเลยนะครับ ตามโลโก้เลย Dolby Vision เดี๋ยวเรามาดูโหมดภาพสำเร็จรูปกันบ้างดีกว่าครับ นี่นะฮะผมใช้หนังเรื่องเคว้งนะที่เป็น สี่ เค นะครับที่อยู่ใน Netflix อ่ะเดี๋ยวจะลองกด pause สักฉากหนึ่งให้ดู นี่เอาที่หน้านางเอกเลยนะครับอ่ะนี่ผมไปที่หน้า Setting นะครับ กดเคลื่อนไหวซ้ายขวาให้ดู ถือว่ารีโมทเนี่ยตอบสนองต่อคำสั่งได้ค่อนข้างไวเลย นี่เข้าไปที่ Setting ใหญ่ให้ดูหน่อย ไปที่ Display and Sound นะครับ ผมไปที่ Picture ครับ นี่มันมีคำว่า Picture Mode นะครับ หรือแปลว่าโหมดภาพสำเร็จรูปนั่นแหละ จุดเด่นของ interface ในปีนี้นะครับ คือมันจะมีรูปนี่รูปประกอบนะครับ พร้อมคำศัพท์กำกับเอาไว้นะครับว่าโหมดนี้มันเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ในขณะที่ปีก่อนๆไม่มีนะ เช่นใน Vivid นะครับ ที่แปลว่าสว่างสดอิ่มเนี่ยมันบอกว่า clear color แล้วก็ contrast ดีแบบเนี้ยเหมาะกับเอามาโชว์แสงสีต่างๆอ่าที่ผมใช้อยู่ แต่ว่าเวลาเราเอามาดูในบ้านเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ มันถือว่าจัดนะครับ เราลองไปดูโหมดที่ สอง นี่โหมด Standard นะครับ มีภาพมากำกับบอกว่านี่ครับเอาไว้ตั้งภายในบ้าน ไว้สำหรับ everyday use at home อ่าแปลว่าเอาไว้ใช้ดูภายในบ้านแบบทั่วไปทุกวันน่ะนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ ถัดมานี่คือโหมด Cinema นะครับนี่มี slate ด้วยพับแบบเนี้ยปุ๊บปุ๊บอ่ะเหมือนผู้กำกับภาพยนตร์ใช้นะครับ เขาบอก recommended for watching films at home ก็แปลว่าเหมาะกับการเอาไว้ใช้ดูหนังย้ำนะครับ ดูหนังภายในบ้าน และสุดท้ายคือโหมด Custom นะครับ เห็นไหมภาพมันจะ dim ลงไปหน่อยนะครับ นี่มันมีภาพประกอบนะครับ เหมือนในสตูดิโอผลิตภาพยนตร์นะครับเขาบอกว่าเป็นการเอาภาพเนี่ยแบบต้นฉบับเลยครับที่อยู่ในสตูดิโอผลิตภาพยนตร์เนี่ยเอามาให้เราดูในสภาพแสงที่ถือว่ามืดสนิทอ่าในห้องแบบ dark room อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเหมาะกับว่าถ้าเราปิดไฟดูเนี่ย ก็จะถือว่าถนอมสายตาอะไรได้ภาพที่ถูกต้องด้วยง่ายไหมแสงสีนี่เป็นธรรมชาติเลยนะ แทบถูกต้องโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ส่วนผลการวัดค่าภาพนี่อย่างระดับความสว่างสูงสุดนะครับในโหมดเกมเนี่ยทำได้ ห้าร้อยแปดสิบ nit ส่วนโหมด custom เนี่ยที่เป็นโหมดที่สบายตาที่สุดเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ ห้าร้อย nit ครับ ส่วนขอบเขตสีทำได้กว้างถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ซึ่งเป็นมาตรฐานโรงภาพยนตร์สำหรับการเล่นเกม ถือว่าตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้ไวมากนะครับ นี่ผมลองวัดค่า Input Lag นะฮะในโหมดเกม ได้ต่ำเพียง เก้าจุดแปด millisecond เท่านั้น โดยรวมนะครับ character ภาพของ Sony X แปดพัน H เนี่ยถือว่ามีความเข้มข้นนะฮะเป็นธรรมชาติตามสไตล์ภาพของเขาเลย มาดูระบบเสียงกันบ้างนะครับ X แปดพัน H เนี่ยมีลำโพงกำลังขับอยู่ ยี่สิบ วัตต์นะฮะ แต่ความพิเศษของมันเนี่ยคือตัวดอกลำโพงครับ มีการดีไซน์แบบใหม่หมดจดอีกแล้วนะฮะ มีชื่อว่า X Balance Speaker คำว่า Balance เนี่ยแปลว่าสมดุลครับ คือเขาออกแบบลำโพงแบบลูกครึ่งอะนะฮะ ระหว่างลำโพงทรงกลมที่ให้เสียงดีกับลำโพงนะฮะทรงวงรีที่จะประหยัดพื้นที่นี่ออกมาหน้าตาใหม่เป็นแบบนี้เลยตู้มนะฮะอ่าเห็นภาพนะครับเขาติดตั้งไว้ข้างใต้ทีวีนะครับ คือทรงแบบเนี้ยมันไม่กินพื้นที่นะฮะ แต่มันยังให้คุณภาพเสียงเนี่ยได้ดีทัดเทียมกับลำโพงทรงกลมอยู่ จุดเด่นของเสียงนะฮะของ X แปดพัน H เนี่ยอยู่ที่เสียงกลางครับเนี่ยพวกเสียงพูดต่างๆเนี่ยถือว่ามีความเข้มข้นและชัดเจนมาก
William, I've got drones breaking formation.
Yeah, maybe they hit a flock of birds or something. You're fine.
Well, I want to see what's happening there. I'm taking manual control.
มีข้อแนะนำในการปรับจูนคุณภาพเสียงนิดหน่อยนี่เราไปที่ Setting ได้นะครับเราไปที่ Sound Setting นะครับ ถ้าเราดูหนังนะฮะแล้วเรานั่งดูกับสมาชิกหลาย ๆ ท่านเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ปรับนะฮะค่าของ Surround เนี่ยซึ่งแปลว่าเสียงรอบทิศทางเนี่ยให้เป็น on นะเสียงมันจะดูโอบล้อมนะแล้วก็ครอบคลุมสมาชิกทุกคนที่กำลังนั่งดูอยู่ครับ
I hope this works.
ระบบ Smart ที วี ให้มาเป็นนี่ครับ Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะครับ ตั้งแต่โรงงานเลยนะ ข้อดีของ Android เวอร์ชันนี้คืออะไร คือ speed การทำงานที่ไวขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงจำนวนแอปพลิเคชันใน Google Play Store ด้วย เขาเคลมว่ามีมากที่สุดนะฮะถ้าเทียบกับ Smart ที วี แพลตฟอร์มอื่นเลย แต่ว่าเขามีแอป Exclusive นะครับที่ Smart ที วี แพลตฟอร์มอื่นไม่มี อย่างคนไทยใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็พวก True ไอ ดี นะครับ อ่ะผมลองกดเข้าไปดู นี่อ่ะเพิ่มเสียงให้ด้วย นี่โลโก้โชว์ขึ้นมาแล้วอันนี้เปรียบเสมือนเรามีกล่อง True ไอ ดี นะฮะหรือพวกกล่องนะฮะดาวเทียม True Vision เนี่ยฝังอยู่ในเครื่องเลยนี่อ่ะมันบอกว่าให้ login with True ไอ ดี ก่อน เดี๋ยวผมลองล็อกอินนะครับผ่านมือถือของผมนะครับสแกน คิว อาร์ code นี่สแกนติดแล้วนะครับ กดยืนยันอ่าเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็มีรายการนะฮะรวมถึงหนังต่างๆ ให้เลือกดูมากมาย อย่างของผมเองเนี่ยสมัครสมาชิกเป็นแพ็กเกจ Platinum อยู่ ฉะนั้นเนี่ยก็ดูได้แทบทุกช่องเลยนะฮะ พวกหนังพวกนี้ก็เหมือนใน True ไอ ดี นะ ผมว่าเมนูการใช้งานเนี่ยไวมากๆนะ ไม่หน่วงเหมือนพวกกล่อง True ไอ ดี อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะ อ่านี่เรามาดูกันช่องรายการที่เหมือน True Vision นี่ ผมเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลือกไปที่ Channel List ตรงนี้ปึ๊บ นี่โชว์ช่องทั้งหมดขึ้นมานะฮะ ถ้าเราอยากจะดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่ True Sport เอช ดี หนึ่ง นะครับ กดเข้าไปว้าวโหเห็นไหมอันนี้เราดูบอลพรีเมียร์ลีกแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อกล่องนะ หรือว่าใช้มือถือมาต่ออะไรให้วุ่นวายแล้วครับ ถัดมานะครับนี่แอป ไลน์ ที วี ถือว่าเป็น Exclusive App นะครับของ Android TV เช่นกัน ก็จะมีรายการนะของไทยเนี่ยพวกเกมโชว์นะละครซีรีส์รายการวาไรตี้ต่างๆเนี่ยรวบรวมเอาไว้นะครับรวมถึงซีรีส์เกาหลีนะฮะแล้วก็ซีรีส์จีนเนี่ยเขามีแอปอย่าง Viu เนี่ยครับเป็นของเกาหลีนะฮะแล้วก็ วี ที วี อันนี้ก็สามารถไปสมัครสมาชิกดูกันได้ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ คือ Google Assistant นะฮะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะรองรับคำสั่งเสียงนะครับไอ้ตัวเนี้ยเป็นจุดเด่นของ Android TV เลยนะครับว่าเราอยากจะให้ทีวีมัน search ค้นหาอะไรเนี่ยนี่ปุ่มไมโครโฟนครับกดเข้าไปแล้วพูดลงบนไมโครโฟนได้อ่ะผมจะลองทำให้ดูนะครับ เปิดหนังสักเรื่องบน Netflix อืม Open Snowpiercer on Netflix อ่านี่ผมลองสั่งเป็นภาษาอังกฤษดูก่อนนะ
Sure, opening Netflix.
เนี่ยข้อดีของ X แปดพัน เอช อย่างที่ผมบอกคือมันรองรับทั้ง Dolby Vision และเสียง Dolby Atmos เห็นไหมฮะอ่ะเป็นระบบเสียงแล้วก็ภาพขั้นท็อปสุดจากค่าย Dolby เลย ลองดูอีกสักทีหนึ่ง เปิดชิงร้อยชิงล้านบน YouTube อ่ะเห็นไหมผมใช้ภาษาไทยบ้างละ นี่มันก็มีตอนต่างๆขึ้นมาเลยนะครับโอ้นี่หม่ำถอดกางเกงอยู่นะฮะจุ๋ยชอบลองกดดูซะหน่อยสิ จริงๆ Google Assistant เนี่ยมันสามารถทำให้ทีวีนะครับเป็นศูนย์กลางในการควบคุมอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆภายในบ้านได้นี่ผมเชื่อมต่อนะฮะหลอดไฟ Philips Hue เอาไว้สามดวงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้รีโมทคอนโทรลทีวีสั่งงานเจ้าหลอดไฟสามดวงนี้ดูครับ อ่ะมาดูกัน เปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีเขียว นี่เห็นไหมมันเขียนว่าเปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีเขียวด้วย
ได้เลยกำลังเปลี่ยนไฟสามดวงเป็นสีเขียว
อ่าได้เลยเปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีเขียวใช่ไหมสามดวงเป็นสีเขียวแบบปิโกโลเลยนะครับอ่ะมาดูต่อ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีแดง นี่เห็นไหมเขียนว่าสีแดงด้วย มาดูหลอดจริงนี่เปลี่ยนไหมอ่า
กำลังเปลี่ยนไฟสามดวงเป็นสีแดง
นะฮะ สีแดงโอ้โหอันนี้แบบโลโก้ LCDTVTHAILAND เลยนะฮะอ่ะมาดูคำสั่งสุดท้ายกัน ปิดไฟ อ่านี่ใช้แบบ basic เลยนะปิดไฟอะไรเงี้ย อ๋อนะทั้งสามดวงปิดหมดแล้วเห็นไหมครับนี่แหละคือผู้ช่วยอัจฉริยะครับสำหรับวิธีการ setup มันจะมีขั้นตอนประมาณนึงนะครับให้ศึกษาจากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างครับ และสุดท้ายนะครับถึงจะเป็นรุ่น Mid End แต่รองรับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Apple AirPlay ครับเห็นไหมในที่สุดนะครับทีวี Sony นะก็รองรับการเชื่อมต่อกับมือถือ iPhone เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้นะฮะแต่ขอบอกไว้ก่อนครับเป็นข้อมูลเลยนะว่า Sony เนี่ยเขาไปดีลมาเองนะครับไม่เกี่ยวกับ Android ไปดีลมานะอ่ะทำยังไงนี่ผมกดที่เมนู shortcut ขึ้นมานะครับกดไปที่ Screen Mirroring นะฮะแล้วไปที่ Sony ห้าสิบห้า X8000H แบบนี้ ครับกดให้มันเชื่อมต่อกับมือถือ และที่ทีวีนะครับมันจะขึ้น passcode ขึ้นมานะครับเพื่อให้เรากรอกเข้าไปในมือถือของเรานี่เพื่อความปลอดภัยนะแปดสองสามสามนี่กดโอเคถ้าไม่ใส่ passcode เนี่ยเดี๋ยวใครก็ไม่รู้นะครับโยนภาพจากมือถือ iPhone ขึ้นมามันก็ไม่ใช่อ่ะนี่เห็นไหมภาพขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นะครับ real time ด้วยอ่ะผมเลื่อนขวาให้ดูนี่นี่นี่เลื่อนซ้ายแบบนี้นะฮะผมลองเข้าแอป Apple TV ของผมดูแบบนี้ แล้วผมลองเข้า Library อ่า Library คือหนังใน iTunes ที่ผมซื้อเอาไว้นะครับอ่ะนี่ผมซื้อ Bumblebee เอาไว้เป็น Dolby Vision ด้วยอ่ะกดเล่นดูหน่อย นี่ครับ นี่มาเล่นเป็น AirPlay แล้วนะครับคือหลักการเดียวกับการ cast เลยนี่แหละ อ่ามาแล้ว Subtitle เลือกในนี้ได้เลยนะ Audio นี่ ยู เอส Subtitle กล้องเห็นเนาะผมเลือก Subtitle ภาษาไทยนี่แบบนี้ อ่าคุมทุกอย่างผ่านมือถือได้ นี่เพิ่มเสียงก็ผ่านมือถือเห็นไหมอ่าเห็นไหมเพิ่มเพิ่มลดลดให้ดูนี่เพิ่มเสียงลดเสียง นี่ซัดกันแล้วนะครับ นี่ครับหนังเนี่ยเราได้ สี่ เค Dolby Vision ด้วย
Traitor and coward. Tell us where Optimus Prime is hiding.
ข้อดีพูดไปหมดแล้วมาดูข้อจำกัดกันบ้าง ถึงแม้ Google Play Store จะมีจำนวนแอปพลิเคชันมากที่สุดนะครับ แต่ก็ยังไม่มีแอป Apple TV ครับ ฉะนั้นถ้าจะดูหนังผ่าน iTunes เนี่ยก็ต้องใช้มือถือ iPhone ควบคู่กันผ่านฟีเจอร์ AirPlay นั่นเอง และก็ยังไม่ได้รองรับหูฟังบลูทูธนะครับสำหรับรุ่นนี้จะต้องเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้ครับ ราคาเปิดตัวสำหรับไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมการรับประกัน สาม ปี ส่วนไซส์อื่นๆดูได้ตามนี้ครับ สรุปนะครับ X แปดพัน H ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น สี่ เค Android TV ที่มีคอนเทนต์ระดับคลังแสงเลยนะฮะ อยากจะดูอะไรเนี่ยได้ดูแทบทั้งหมดเลยเออ และที่สำคัญเนี่ยมีฟีเจอร์ระดับไฮโซเนี่ยมาประดับตัวมากมายอ่ะแต่อย่างไรก็ตามครับ ท่านไหนอยากจะประหยัดงบลงมากว่านี้สัก step หนึ่งนะ ทาง Sony เนี่ยเขาก็มีทางเลือกให้นะครับ นี่ครับ รุ่น X เจ็ดพันห้าร้อย H นะฮะ ถือว่าเป็นรุ่นน้องรองลงมานะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้แคร์พวกสเปคไฮโซอย่างพวก Dolby Vision Dolby Atmos และ Apple AirPlay ก็เป็นทางเลือกนะครับ ให้ลองพิจารณากันดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราด้วยครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ด้วยคลิปน้องส้มมาลี สวัสดีครับ